สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ วันนี้ผมมาติดตั้งกล้องเกาหลีกับรถเกาหลี กล้องใช้ชื่อว่า VUEROID รุ่น Zero กล้องตัวนี้ให้ความละเอียด Full เอช ดี ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง และมีระบบจอดรถด้วยนะครับ กับตัวรถ Hyundai STARIA โดยก่อนที่เราจะเริ่มติดตั้งกันนั้นนะครับ เราต้องทำชุดฟิวส์แท็บให้กับตัวกล้องก่อน เพราะกล้องจะมาเป็นสายไฟเปลือยนะครับ เราก็ใส่ฟิวส์แท็บให้ตรงรุ่น แล้วก็ mark สี mark ตำแหน่งของฟิวส์ที่เราจะใช้ให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะทำการติดตั้ง ไอ้เจ้ากล้องเกาหลี เขาจะให้ เขาจะให้สายเป็นเปลือยมาแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมาเข้าชุดฟิวส์แท็บให้มันสอดคล้องกับตัวรถ ไม่ใช่ว่าเขาให้ฟิวส์ยังไงมาเราก็มั่วไปตามกันนะครับ ดังนั้นรถใช้ฟิวส์เล็กเราก็ต้องใช้ฟิวส์เล็กตาม รถใช้ตัวใหญ่เราก็ต้องใช้ตัวใหญ่ตาม ระวังหมอกระเป๋าให้ดีหัวฟิวส์นะครับ เวลาที่เข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ mark สีไว้ด้วย สีก็จะตรงกับสายมาตรฐานของเขา สายสีเหลืองก็ใช้สายเหลืองนะครับ แดงก็ใช้แดง ในการติดตั้งชุดฟิวส์แท็บนะครับ ยังไงเมื่อเราอ่านคู่มือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเช็คไฟจากฟิวส์ให้เรียบร้อยนะครับ เราอ่านคู่มือคู่มือระบุไว้อย่างนี้ แต่เวลาใช้งานจริง เราต้องเช็คไฟก่อนว่าไฟมันออกตามคู่มือกำหนดหรือเปล่า เพื่อให้กล้องติดรถยนต์ที่เราติดตั้งไม่ทำงานผิดพลาด ตอนนี้เรากำลัง เล็งตำแหน่งติดตั้งตัวกล้องนะครับ กล้องหน้าเนี่ย พอเป็นกล้องที่ไม่มีหน้าจอ การที่เราจะวางตำแหน่งของกล้องเนี่ยก็ต้องซิงก์กับโทรศัพท์ก่อนนี่ผมซิงก์โทรศัพท์ไว้หน้าจอนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอากล้อง เล็งในตำแหน่งที่เรามองแล้วว่า ตำแหน่งเนี้ยให้มุมมองที่ดีที่สุดมีจุดบอดน้อยที่สุด นะครับ จุดบอดหมายความว่าตำแหน่งที่กล้องมองไม่เห็นและตำแหน่งที่คนขับรำคาญ นะครับ ก็อยู่ในจุดนี้ดีที่สุด ส่วนใครบอกว่าจะติดข้างล่างนี้ ก็ได้ แต่ผมมองว่ามันไม่สวย ตรงนี้ มันก็จะทำให้กล้องสั่นเวลาเราขับรถ นะครับ ติดได้นะ ถ้าถ้าเรายอมให้ แปะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลายหลายร้านเขาแปะอย่างนี้ นะครับแต่เดี๋ยวผมก็จะให้มันอยู่ตำแหน่งนี้ดีกว่า นะครับ นี่ เสร็จแล้วค่อยเดินสายขึ้น โอเค โอเคก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำความสะอาดกระจกเหมือนเดิม กระจกมันสะอาดอยู่แล้วล่ะ แต่มันเพื่อให้ ไม่มีฝุ่นนะครับ แอลกอฮอล์จะช่วยได้ ไม่ต้องเยอะ พ่นบางๆ เสร็จแล้วนะครับ ก็ตามด้วย ตัวแผ่นไฟฟ้าสถิตหรือแผ่นใสหรือแผ่นสุญญากาศนี่แหละ VUEROID ไม่แถมให้ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของทางร้านที่เพิ่มให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดตังค์นะ อันนี้จัดให้ ร้านไหนคิดตังค์ธรรมดา นะครับ ติดแผ่นใสลงไปนะครับ แผ่นใสอาจจะมีฟองอากาศเล็กๆน้อยๆ ก็อย่าไปซีเรียสกับมัน เดี๋ยวพอมันโดนแดดมันก็จะไล่ฟองอากาศออกให้เอง นะครับ แต่ว่าเราก็ ไล่ให้มันมีเหลือน้อยที่สุดแล้วกัน แผ่นใสพวกเนี้ยไล่ไล่ฟองอากาศง่าย ง่ายกว่าของพวก เจ็ดสิบ ไมล์ เจ็ดสิบ ไมล์ไล่ฟองอากาศยากมาก นะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่า แล้วไอ้แผ่นพวกนี้ซื้อที่ไหนในออนไลน์มีครับเยอะ หรือทางร้านเราก็ได้เดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้ดู เดี๋ยวผมไล่ฟองอากาศออกก่อนแล้วเดี๋ยวก็ จะทำการติดตัวกล้องละ ตอนนี้เราขึ้นกล้องแล้วนะครับ ก็ พอขึ้นกล้องขึ้นกล้องแล้วก็จะทำการ ล็อกสายก่อน นะครับ ให้สายอยู่ในจุดที่เราต้องการ VUEROID เนี่ยถ้าเกิดเขาออกแบบสายใหม่ได้นะมันก็จะสวย แต่ตอนนี้เขา โอเค เดี๋ยวเราขึ้นกล้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บสายด้านนู้นก่อน ให้ใส่เรียบ เจ้า VUEROiD Zero ตัวนี้นะครับเมื่อรถตัดการทำงานตัวกล้องก็จะเข้าสู่โหมดจอดรถนะครับเวลามันเข้าโหมดจอดรถแล้วเนี่ยมันก็จะ ลดการทำงานของตัวมันลงนะครับรวมถึงการปิดตัว Wi-Fi Hotspot ด้วยถ้าเราตั้งเปิดไว้ตลอดเวลา พอเวลาเราเข้าโหมดจอดรถแล้วเนี่ยตัวกล้องจะปิดระบบ Wi-Fi นะครับเพื่อเป็นการลดการใช้พลังงานพูดง่ายๆคือ ลดการใช้แบตเตอรี่จากตัวรถนะครับเพื่อให้มันสามารถ record หรือทำงานได้นานๆในระยะแบตเตอรี่ที่ตั้งค่าเอาไว้นะครับการใช้โหมดบันทึกจอดของกล้องกลุ่มนี้ มันควบคุมโดยระบบของสายระบบของตัวกล้องนะครับไม่ต้องกังวลว่า มันจะทำให้รถแบตเตอรี่หมดนะครับแต่เราต้องคำนึงถึงอุปกรณ์อื่นๆของตัวรถด้วยเช่น พวกไฟ ambient พวก ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆที่มันยังต้องใช้ไฟเลี้ยงเหมือนกับตัวกล้อง โอเคตอนนี้เรา อยู่ในช่วงที่เราจะเดินสายไปกล้องหลังนะครับ เจ้าพวกกลุ่มของรถตู้นะครับกลุ่มของรถ วี ไอ พี เนี่ย ก็จะติดตั้งใช้เวลานะครับเนื่องจากช่อง ช่อง fuse box ต่างๆเนี่ยเขาเก็บไว้ แล้วก็มีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเวลาที่เราเก็บสายเข้าไปเนี่ย สายมันก็จะไปเบียดกันอยู่ข้างในก็ต้องทำให้มันดี นะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บสายให้เรียบ สังเกตพื้นตัวเพดานมันเป็น สีบีสีขาวสีเทาอะไรพวกนี้ต้องพยายามอย่าให้มือมันโดนนะครับอันนี้หลังคาเขาเป็นกำมะหยี่ มันจะเลอะง่าย เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราจะค่อยๆทำการเก็บสายกล้องหลังนะครับ สายกล้องหลังเนี่ยก็จะเก็บเข้าไว้ด้านในของตัวขอบยาง โดยขั้นตอนนี้จะทำอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตัวขอบยางเนี่ยเขามักจะใช้จาระบีสีดำหรือทาจาระบีสีดำมา เวลาที่เราดึงขอบยางออกมาแล้วเนี่ย สายของเราเนี่ยอาจจะไปโดนจาระบีและไปโดนตัวผ้าผ้าหลังคานะครับของรถทำให้มันเลอะแล้วก็ทำความสะอาด ให้ลูกค้าได้ยากมากนะครับ ดังนั้นขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆทำและทำไม่ให้มีรอยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสายกล้องหลังกันว่าเวลาเดินออกไปแล้วเนี่ยสายกล้องหลังมันออกไปทางไหน และจะเก็บสายกล้องหลังขึ้นกับตัวฝาหลังยังไง ไปดูครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ลากสายมาทางด้านหลังละ เดี๋ยวเราเตรียมที่จะร้อยสายผ่านท่อยางนะครับ ตัว Hyundai STARIA คันนี้ลูกค้าลดระดับฝาหลังเอาไว้ ฝาหลังมันเลยดูต่ำกว่าปกตินะครับ แต่เราเดี๋ยวเราจะ ร้อยสายนะครับ ผ่านท่อยางแล้วก็เก็บสายขึ้นตามระบบของตัวรถ ไปติดไว้ด้านบนนะครับ กล้องหลังก็จะทำงานในห้องโดยสาร สบายๆ ไม่ต้องกลัวว่ามุมมองจะติดขัดอะไร Staria หลังคาสูง มองเห็นยิ่งชัดกว่าทุกคัน เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวกล้อง VUEROID Zero นะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องราคาเริ่มต้น ที่มันให้แบบ Full Option มา ก็คือมีทั้งระบบจอดรถนะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหว แล้วก็โหมดบันทึกแบบ Time Lapse ให้มาตอนจอดรถทั้งหมดนะครับ แล้วก็กล้องสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้เมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi Direct กับตัวกล้อง ตัวนี้เป็นกล้องเกาหลีประกัน สอง ปี VUEROID นะครับ แล้วก็ให้ความละเอียดกล้องหน้า Full เอช ดี กล้องหลัง Full เอช ดี นะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์เขาเป็น Sony นะ มาลองดู ทีนี้มาดูกล้องหลังกันนะครับ ว่ากล้องหลังเราติดตำแหน่งนี้ มีไฟสถานะนะครับ ตัว VUEROID ตัวเนี้ยกล้องหลังให้ความละเอียดแบบ Full เอช ดี เป็นรุ่น Zero นะครับ สายเสียบด้านข้างเราทำการหุ้มสายเอาไว้นะครับ แล้วก็เช็คสถานะการทำงานของตัวกล้องได้ง่ายๆเลย เนื่องจากมี แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานของกล้องด้านหลัง สนใจทักมานะครับ ตอนนี้ไมค์ไม่ได้ใส่แล้ว สนใจทักมากล้องติดตั้งบน Hyundai STARIA รถตู้หมวกกันน็อกของพวกเรานี้